สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับมันดาลานะคะเราต้องการฝึกสมาธินะคะตอนนี้อาจารย์เปิดสอนแล้วนะคะในวันที่ สิบ สิบเอ็ด นะคะพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสองวันหนึ่งคืนนะคะลงทะเบียน ห้าพันหกร้อย บาทนะคะแล้วก็อาจารย์ก็จะมีรูปนะคะเกี่ยวกับมันดาลานะคะไซส์ขนาด เอ สาม นะคะซึ่งจะเขียนให้เป็นวันเดือนปีเกิดให้กับทุกท่านที่ลงทะเบียนเรียนมานะคะอาจารย์รับแค่สิบสองท่านนะคะสำหรับ รุ่นที่หนึ่งนะคะปกติแล้วไม่ได้เปิดสอนนะคะจะเน้นในเรื่องของการทำสมาธิแล้วก็หวังว่าทุกท่านที่ลงทะเบียนจะได้สมาธินะคะมาสร้างจิตกุศลแล้วก็มีเทคนิคการนั่งสมาธิเกี่ยวกับมันดาลาอย่างไรนะคะในการเรียนการสอนอาจารย์จะเตรียมอุปกรณ์ให้นะคะแล้วก็สีนะคะจะเป็นลักษณะสีหลอดนะคะที่อาจารย์จะเตรียมไว้ให้แล้วก็เรียนนะคะในการเขียนในการกำหนดลมหายใจ นะคะ ก็ทั้งหมดในวันที่ สิบ สิบเอ็ด ก็จะมีตารางโปรแกรมการเรียนการสอนซึ่งอาจารย์ก็จะลงเบอร์โทรศัพท์กับ ไอ ดี ไลน์ ไว้สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะที่เรียนก็โรงแรมดาราเพลสนะคะที่สีคิ้ว อาจารย์ก็จะเตรียมที่พักอาหารเครื่องดื่มมาให้พร้อมเลยนะคะท่านใดสนใจรีบลงสมัคร ลงทะเบียนนะคะในในวันที่ สิบ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ก็ รับเพียงแค่ สิบสอง ท่านนะคะรีบจองแล้วก็สอบถามมาด่วนนะคะเพราะว่าเรารับจำนวนจำกัดนะคะ